พ่อเดี๋ยวเข้าห้องนะ
นะครับคือว่าเนื่องจากว่าผมในฐานะเป็นผู้รับมอบอำนาจนะครับมาจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับคือ ท่านได้พบ เหตุการณ์กระทำความผิด ส่อไปในทางที่อาจจะก่อให้เกิดการ เลือกตั้งที่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ริมชายแดนริมจังหวัดของทางกาญจนบุรีนะครับอาจจะไกลจากตัวจังหวัดสักเล็กน้อย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านก็ ท่านเป็นผู้พบเห็นด้วยตัวเองด้วยตัวของท่านเองนะครับท่าน ให้ มีการติดตาม สังเกตการ เนื่องจากว่าทางกกต.ก็เผยแพร่ ข่าวสารให้กับประชาชน บังเอิญท่านก็ได้พบ ข้อมูลข่าวสารนั้นเช่นเดียวกันว่าหากมีกรณีที่อาจสอบในทางเข้าข่ายการทุจริตหรือ กระทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมอย่างกรณีเคสของที่ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ท่านพบเห็นด้วยตัวท่านเองก็คือกรณีมีการแจกเสื้อนะครับแจกเสื้อ ในบริเวณ พื้นที่ของการปราศัยของท่านผู้รับสมัคร เลือกตั้งท่านหนึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง ที่ก็ ด้วยความที่ท่านได้พบด้วยตัวเองเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีความจำเป็นในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงาน ผู้ปกครองท้องถิ่นจำเป็นต้องนำความเข้ากราบเรียนทางคณะกรรมการ เลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อให้ท่านช่วยดำเนินการไต่สวนสอบสวนข้อเท็จจริง หากพบว่ามีกรณีอาจเข้าข่ายหรือพบเห็นว่าเป็นการกระทำความผิดอันเข้าข่ายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดสิบสามที่ว่าด้วยเรื่องการให้ สิ่งของหรือทรัพย์ใดอันที่ สามารถคำนวณเป็นราคาเงินได้อย่างเช่น เปรียบได้กับว่าเป็นผลประโยชน์นั้นเนี่ยก็เข้าข่ายว่า เป็นการทุจริตอาจทำให้ก่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในคราวนี้ไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรมจึงได้ต้องนำความมากราบเรียนท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ครับ หลักฐานที่นำมาเนี่ยก็ประกอบด้วยคลิป คลิปเหตุการณ์สามคลิปนะครับ ก็จะเป็น คลิปหนึ่งเนี่ย จะเกิดขึ้นในบริเวณสถานที่ปราศัย รูปภาพที่ได้มาก็เป็นรูปภาพที่เกิดขึ้นในบริเวณ สถานที่ที่มีการปราศัยนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่ได้มาในบริเวณลานจอดรถใกล้เคียงกับสถานที่ปราศัย ส่วนคลิปที่สามเนี่ยก็ได้มาจาก จุดที่เป็นจุดแจกเสื้อ ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้เคียงที่ปราศัยซึ่งสามารถมองเห็นกันได้ ซึ่งอันนี้ก็คงต้อง อยู่ในความพิจารณาของท่านคณะกรรมการ การเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีว่าท่านจะเมตตาทำการสอบสวนไต่สวนหรือรวบรวมพยานหลักฐานใดเพิ่มเติม ในทางลึกหรือในทางที่ท่านเห็นสมควรประการใดต่อไปครับส่วนทางผมเนี่ย ทางท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ท่านก็ได้ ชี้ เบาะแสแล้วก็ได้กำหนดตัวพยานที่สามารถอ้างอิงและกล่าวได้ถึงความมีอยู่จริงของเรื่องนี้ รวมทั้งพยานผู้ที่เป็นคนบันทึกภาพวิดีโอบันทึกคลิปนำส่งมาเนี่ย ก็มีชื่อมีรายนามปรากฏอยู่ในเอกสารแล้ว ซึ่งในชั้นนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านก็ได้ร้องขอมาในหนังสือด้วยว่าขอความเมตตาจาก ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีที่จะขอท่านได้เมตตาให้ความคุ้มครองพยานด้วย เนื่องจากเหตุนี้เกิดเป็นเหตุที่ผู้ถูกร้องเป็นผู้รับสมัคร รับเลือกตั้งของพรรคการเมืองใหญ่ อาจจะ มีข้อพิพาทหรือข้อกังวล ในความ เป็นอยู่ ที่ท่านผู้ช่วยท่านก็ แจ้งผมแต่ผมก็คงนำเรียนท่านไม่ได้ละเอียดนักก็ต้องขอความกรุณาด้วยนะครับ
โอเค
คลิปแรกเนี่ยที่ที่ มีผู้บันทึกได้เนี่ยก็คือเกิดการแจกเสื้อนะครับอยู่ในบริเวณ สถานที่ปราศัยครับ เท่าที่ผมเห็นเห็นจากภาพนะฮะ
เป็นเป็นตัวผู้สมัครแจกหรือว่าเป็นทีมงาน
ไม่ใช่ จะเป็นจะเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นทีมงานหรือไม่เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถสืบสวนได้ทางลึกขนาดนั้น คงต้องเป็นอำนาจของท่านคณะกรรมการไต่สวนรวบรวมข้อเท็จจริงที่ท่านจะกรุณา
คลิปที่สองครับ
คลิปที่สองเนี่ยก็จะเกิดที่ บริเวณบ้านพักซึ่งเราก็ไม่ทราบเลขที่ชัดเจนนะฮะแต่ว่าอยู่ใกล้เคียงกับสถานที่ปราศัย ก็จะเป็นจุดใหญ่ที่ มีประชามีมีผู้ที่ทำการแจก มีประชาชนที่ที่ไปรับแจก รวมทั้งพยานท่านหนึ่งที่ที่ที่ได้เข้าเป็นผู้รับแจกเองเพื่อที่จะเก็บหลักฐานนี้มากราบเรียนทางคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ได้ทราบ
แล้วคลิปที่สามครับ
คลิปที่สามเนี่ยก็ก็จะเป็นคลิปที่บริเวณใกล้เคียงสถานที่นั้นเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่ในช่วงของลานจอดรถใกล้เคียงกับสถานที่ปราศัย
ที่เกิดเหตุนี่เอ่อเวทีปราศรัยที่ไหนครับ
ก็ห่างจากที่นี่น่าจะประมาณสักหกสิบโลครับ
หกสิบโล
ประมาณ
เอ่อเขตไหนครับ
เอ่อ
เขตเลือกตั้งที่
เอ่อท้ายๆหน่อย
ท้ายๆโอเค
ท้ายๆหน่อย เดี๋ยวจะลึกไป
เลขคู่กับเลขคี่ อืมถามได้ท้าย เลขคู่กับเลขคี่
ใครอ่ะ
มาวันเนี้ยเขามาทำอะไรครับ
เขามาร้องร้องเรียนผู้สมัครเขตสี่พรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
ว่ากระทำการผิดกฎหมายเลือกตั้งมีการแจกเสื้อ เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
แล้วขั้นตอนของการดำเนินการ
ก็เราก็จะรับคำร้องเสร็จแล้วก็ทำรายงาน
นะครับ
ตรวจคำร้องพิจารณาคำร้องภายในสามวัน เสนอผอ.พิจารณาสั่งรับไม่รับนะครับ ต้องดูในเนื้อหาในตัวรายละเอียดของข้อเท็จจริงในแต่ตัวคำร้องด้วย ถ้าคำร้องไม่สมบูรณ์ผมต้องเรียกเข้ามาเรียกผู้ร้องมา สอบประกอบคำร้อง ให้สมบูรณ์แล้วก็นำเรียนทำบันทึกเสนอผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ให้พิจารณาสั่งคำร้อง ก็จะรับสำนวนรับคำร้องไต่สวนหรือสอบสวนนะครับ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนแล้วก็รายงานกกต.ทราบว่ามีเรื่องร้องคัดค้านเข้ามาแล้ว รายงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่เอ่อเปิดรับสมัครมาจนถึงวันนี้มีเรื่อง มีผู้มาร้องเนี่ยกี่รายแล้วครับท่านครับ
ยังไม่มีครับที่เป็นรายแรก
นี่เป็นรายแรกนี่เป็นการร้องเรียนหรือว่าแจ้งเบาะแส
ครับ เป็นเป็นร้องคัดค้านร้องคัดค้านเลย
ร้องคัดค้านเลย
ก็บุคคลคนนี้เขาเคยมาร้องแจ้งเหตุไว้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็นำตัวนั้นมาเป็นประกอบคำร้องในครั้งนี้ นะครับก็คือเอาฆาตการให้มันแบบสอดคล้องสมบูรณ์ว่ามีการแจ้งเหตุแล้ว ก็เลยเอาเหตุตรงนี้มามาประกอบคำร้องในครั้งนี้นะครับ
แล้วจากการที่สืบสวนและสอบสวนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังไม่ได้สอบเลยครับต้องดูเนื้อหาในคำร้องก่อน
อ๋อต้องต้องตามแจ้งเบาะแส
ก็ดูข้อเท็จจริงอยู่กระบวนการสืบสวนและไต่สวนอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
ตอนนี้สำนวนไต่สวนเขาระบุตัวผู้สมัครชัดเจนแล้วว่าเป็นใครต้องเป็นสำนวนไต่สวนแล้วล่ะนะครับ
อืม
ก็หากรรมการไต่สวนตอนนี้ก็จะมีอยู่สามคนนะครับ ก็ต้องผอ.รับคำร้องรับคำร้องก่อนแล้วถึงจะส่งสำนวนให้กับคณะเพื่อดำเนินการไต่สวนตามระเบียบ
อืม อืม โอเคครับ
ขั้นตอนตรงนั้นก็เงื่อนไขอยู่ตรงนั้น